สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเก้ ศิษย์ปู่ทิมนะครับ วันนี้เรามีพระ เครื่อง ของวัดละหารไร่มาแนะนำหนึ่งรุ่นนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเหรียญปิดตาหลวงปู่แก้วเกสาโรนะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับของหลวงปู่แก้ว เดี๋ยวผมจะอธิบาย ประวัติหลวงปู่แก้ว พอสังเขปให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก็หลวงปู่แก้วเนี่ย มาบวชตอนอายุ 60 แล้วนะครับ ก็มาบวชแล้วก็ได้อยู่ เป็นพระลูกวัดของวัดละหารไร่นะครับ ก็ได้อยู่รับใช้หลวงปู่นะครับ แล้วก็ในบั้นปลายชีวิตเนี่ยก็ได้ออก พระเครื่องขึ้นมาไม่กี่รุ่นนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่แก้วนี่ สำหรับหลวงปู่แก้วนะครับ ก็ออกพระเครื่องมาไม่กี่รุ่นในช่วงบั้นปลายนะครับ ก็เราจะเห็นหลักๆก็จะมีเหรียญรุ่นแรก พระปิดตาพิมพ์เนี่ยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ แล้วก็มีพระปกใบมะขาม มีพระกริ่งเก้าแก้วนะครับ ก็จะมีรุ่นย่อยๆเล็กๆน้อยๆครับไม่ได้เยอะมากเท่าหลวงปู่ทิมครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็น เหรียญปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับ จะมีเนื้อทองแดง เนื้อเงิน เนื้อทองคำนะครับ ลักษณะก็จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นยันเต็มเหรียญเลยนะครับ เหรียญค่อนข้างเคืองๆหน่อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ เครื่องหมายถึงมันจะใหญ่หน่อยนะครับ ถ้าเปรียบกับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ด้านกว้างเนี่ยจะกว้างกว่าห่วงเชื่อมนิดนึงนะครับ ครับ วันนี้เราจะมาดูตำหนิในพิมพ์นะครับ ด้านหน้าถ้าเพื่อนๆจับขึ้นมานะครับ เพื่อนๆส่องไปที่ข้างหูก่อนนะครับ อันนี้จะบ่งบอกบล็อกได้นะครับเพื่อนๆนี่ หูขวานี่ถ้าเป็นลงมาตรงๆแล้วก็มีติ่งแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกทองแดงนะครับ แต่ถ้าลงมาตรงๆแล้วขีดตรงไม่มีติ่งเลย ไม่มีติ่งด้านขวาเลยนะครับ ก็จะเป็น บล็อกนวะนะครับเพื่อนๆนี่พระศกขององค์พระนี่จะต้อง เป็นก้อนๆนะครับ กลมๆคมชัดนะครับเพื่อนๆนี่ผมพยายามขยับกล้องให้นะครับ มาไฮไลท์ที่ข้างหูก่อนครับ ซ้ายมือองค์พระขวามือเรานะครับเอ้ยซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะครับ โทษทีครับ นี่ เพื่อนๆเห็นเส้นข้างหูนะครับ ต้องเล็กละคมนะครับนี่ ผมจะวงกลมไว้ให้นะครับเพื่อนๆนี่ซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้จะมีจานนะครับนี่เพื่อนๆเห็นจานนะครับนี่รอยจานจะมีจานมือ3ตัวนะครับ แต่พระองค์นี้เขามีการแช่น้ำมันงานะครับ มันก็เลยอาจจะดูแบบ มองไม่ชัดนะครับ ตัวหนังสือที่แกะนะครับ ก็จะเป็นเหมือนรอยย่นๆตัวหนอนหน่อยนะครับ เป็นตัวหนอนหน่อย ผมพยายามซูมให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับจะเป็นรอยตัวหนอนหน่อยนะครับแล้วก็มีกระแสปั๊มวิ่งเข้าหาขอบเหรียญนะครับขอบเนี่ยเพื่อนๆต้องจำให้แม่นเลยนะเพราะขอบเนี่ยจะต้อง ลึกและคมนะครับส่วนใหญ่จะทำได้ไม่ค่อยดีครับตื้นๆของเก๊มีเยอะมากนะครับเพื่อนๆ เจอตามสนามพระนี่โอ้โหเพื่อนๆต้องดูให้ดีเลยนะครับ นี่ครับนี่เส้นนี่ตรงข้างโต๊ะนี่จะเห็นชัดว่าเป็น กระแสปั๊มนะครับนี่วิ่งหาขาโต๊ะเลยนะครับ นี่ทีนี้ผมดูนี่ ใต้ฐานนี่นะครับเพื่อนๆนี่ จะมีรอยเล็กๆ2ขีดครับ นี่ ผมวงกลมให้นะครับ แล้วก็มีเส้นแตกระหว่างโต๊ะถึงพื้นเหรียญนะครับ นิดนึงไม่เยอะครับ เดี๋ยวผมพยายามซูมนี่2ขีดนี้นะครับ ของแท้จะมีนะครับ นี่ครับ คือผมจะบอกเพื่อนๆว่าเวลาเราดูพระนะครับ พวกเวลาเราตะแคงดูเหรียญแบบนี้นะครับของเก๊จะทำไม่ค่อยได้นะครับ เราก็พยายามหา ตำหนิพิมพ์ที่เราดูแล้ว มันเก๊ได้ยากนะพวกนี้ นี่ครับ ความคมนะครับดูความคมขององค์พระนะครับ เนี่ยขอบ ต้องตั้งเลยนะครับนี่แล้วก็แขนหลวงพ่อนะครับขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะครับนี่ จะมีขีดสันตั้งเป็นแท่งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นิ้วมือนี่ต้องเป็นร่องลึกเลยนะครับ ตัวหนังสือต้องคมชัดแบบนี้ครับ นี่มาดูที่โค้ดครับ โค้ดของหลวงพ่อแก้วด้านหน้านะจะเป็นโค้ดใบโพเหมือนกับพระปกใบมะขามเลยนะครับ โค้ดตัวเดียวกัน นี่ เนี่ยครับแต่โค้ดตัวนี้นะครับจะเป็นโค้ดตอก และมีการแช่น้ำมันงานะครับเพื่อนๆเลยจะดูแบบเป็นคราบเขียวๆนะครับ นี่ครับเพื่อนต้องดูให้เป็นโค้ดตอกนะครับลึกคมชัด ถ้าตื้นๆนี่เรียบร้อยครับ ต่อมาพี่มาดูด้านหลังครับ นี่ครับพี่มาดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆดูหูเหรียญก่อนครับนี่ หูเหรียญจะต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่มีรอยถอดพิมพ์แล้วก็ รูเจาะจะค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ปิ้นแล้วก็ขาดเลยนะครับจะไม่เป็นตอ สันคอหูเหรียญนี่ต้องคมนี่แบบนี้ ตัวหนังสือต้องเป็นรอยย่นๆหน่อยนะครับนี่ ปึ๊บแล้วก็ตำหนิในพิมพ์นะครับนี่ผมจะให้เพื่อนๆดู นี่ เพื่อนเห็นเส้นนี้ไหมครับ คือเหรียญเนี่ยมีการชุบน้ำมันงามานะครับมันก็เลยจะดูยากกว่าเหรียญปกตินิดนึงนี่ผมพยายามโฟกัส นี่ของแท้จะมีเส้นนี้นะครับ เส้นนี้จะต้องคมๆบางๆนะครับ แล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญกรรมการนะครับ ข้างหลังก็จะมีตอกพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก4ตัวนะครับ จะเป็นหน้าใบโพ2ตัวคว่ำหัวลง แล้วก็โค้ดเลข9กับเลข5เป็นเลขไทยนะครับ ข้อสังเกตของผมก็คือโค้ดเลข5เนี่ยครับ หัวม้วนเลข5จะติดกับตัวเลข5เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะโค้ดจะเป็นหัวกลมๆลึกๆ เราต้องดูให้เป็นโค้ดตอกนะครับ แล้วก็จำตำหนิหรือลักษณะของตัวเลขให้แม่นยำนะครับ ปึ๊บ มาทีนี้ทีเด็ดเลยครับ เราดูเหรียญแล้วปึ๊บจับหน้าเหรียญมานะครับ แล้วก็เพื่อนๆเห็นข้างโค้ดด้านซ้ายไหมครับเพื่อนๆพลิกมาปุ๊บ เราส่องเลยครับปึ๊บนี่นะครับข้างโค้ดด้านซ้าย ตรงนี้จะเป็นรอยตัดหยาบบ้างๆนะครับนี่ ข้างโค้ดเลยครับเนี่ยจะเป็นรอยตัดหยาบบ้างๆนะครับ จะเป็นขาดครึ่งหักครึ่งนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นตัดละเอียดละเอียดเนี่ยจะมีหยาบตรงนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวตัดแบบนี้นะครับ ข้างโค้ดแบบนี้นะครับ แท้เลยครับเพื่อนๆจ่ายเงินได้เลยครับสำหรับเหรียญนี้ก็เล่นหาอยู่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับ 15,000 บวกลบนะครับ สำหรับใครที่มีพระรุ่นนี้ยินดีจะปล่อยนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้ เป็นกรรมการผมรับเช่าอยู่ที่ 15,000 บวกลบนะครับ แล้วแต่ความสวยงามนะครับ สนใจก็แอดมาที่ไลน์นี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ